สวัสดี FC แฟนคลับน้องลีโออธิปและท่านผู้ชมทุกท่าน พบกับกางปีกบินช่วงศิลปินคนดังบันเทิงอีกแล้วครับ กับการอัปเดตความเคลื่อนไหวของหนุ่มน้อยเสียงหวานนักสู้หัวใจแกร่งน้องลีโออธิปให้กับทุกท่านได้รับทราบสำหรับคลิปนี้ผมจะมาอัปเดตคิวงานครึ่งเดือนสุดท้ายของปี 2566 ให้แม่ๆ FC แฟนคลับน้องลีโอได้ทราบอีกครั้งเผื่อบางท่านอาจจะลืมคิวงานน้องที่เหลือน้องมีงานเกือบทุกวันและก็มีข่าวดีสำหรับงาน Meet and Greet ด้วยนะครับไปอัปเดตคิวงานน้องครึ่งเดือนสุดท้ายของปีนี้ได้เลยครับวันที่ 15 บันทึกเทปรายการไมค์หมดหนี้วันที่ 16 งานประจำปีวัดธรรมราชเจริญผลคลอง 13 เวลา 22 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกาวันที่ 17 ถ่ายรายการ YouTube วันที่ 19 บันทึกเทปรายการเพชรตัดเพชร3สีวันที่ 22 บันทึกเทปรายการไมค์หมดหนี้วันที่ 23 งานปิดจังหวัดนครศรีธรรมราชวันที่ 24 งานทุ่งทันตะวันลพบุรีเวลา 21 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกาและวันที่ 27 มี 2 งาน งานแรกถ่ายรายการ YouTube และงานที่ 2 กิจกรรมแฟน Meet and Greet ลีโอโฟกัสและนี่ก็คือตารางคิวงานที่ยังเหลืออยู่ภายในเดือนธันวาคมปี 2566 นี้ของน้องลีโออธิปส่วนข่าวดี Meet and Greet ลีโอโฟกัสทางยุ้งข้าวประกาศออกมาแล้วนะครับว่าณตอนนี้บัตรขายหมดแล้วทางยุ้งข้าวเรคคอร์ดมีโพสต์ไว้ดังนี้นะครับโซเอาไปเป็นที่เรียบร้อยค่ะสำหรับสำรองที่นั่ง Meet and Greet ของสองหนุ่มลีโอโฟกัสขอขอบคุณแฟนคลับทุกท่านด้วยนะคะงานนี้เตรียมสีสดใสเตรียมร่างกายให้พร้อมแล้วมาสนุกกันในวันที่ 27 ธันวาคมนี้เวลา 17 นาฬิกาเป็นต้นไปนะคะก็ขอแสดงความยินดีกับทั้งสองหนุ่มด้วยนะครับที่บัตรจำหน่ายขายหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปขอขอบคุณข้อมูลจากน้องลีโอไมค์หมดหนี้และขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับกางปีกบินด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ